อ่ะเอาเลยค่ะ
โอ้ยขอโทษครับ
เอาเลย
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
อ่า
ครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานกับซูเปอร์สปอร์ตครั้งแรกเลยปะ
อ่าครั้งแรกไหมนะ ครั้งแรกครับ
เออ
น่าจะครั้งแรกครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยดีใจมากจริงๆเพราะว่าเราเป็นสายกีฬาอยู่แล้วแล้ววันนี้แบบได้มาร่วมงานก็แบบดีใจมากคือผมเล็งไว้หลายชิ้นละคือถ้าทันผมจะไปซื้อ
เออ จะตั้งใจว่าอยากซื้ออะไรคะพี่เติ้ล
ตั้งใจว่าอยากซื้ออะไรโหหลายอย่างเลยมีไม้กอล์ฟละหนึ่ง
อ่าหันไปพูดข้างๆเลยไมค์กอล์ฟ
ไม้กอล์ฟหนึ่งแร็กเก็ตเทนนิสอีกหนึ่งกระเป๋าอีก
อ๋อ
เสื้อผ้าอีกผมว่าน่าจะหลายอีกหลายอย่างหลายอย่าง
เหมาเลยไหมคะ
นะฮะ
พูดขนาดนี้ต้องเหมาแล้วเนาะ
เพิ่งซื้อไป
ก็อยาก
อะไรเพิ่งซื้อไปลูกลองแขให้ฟังดิ
ชีเพิ่งซื้อไปอ่ะไอ้ที่ชีพูดมาชีเพิ่งซื้อไปเนี่ยไม่ว่าจะไม้กอล์ฟแร็กเก็ตเทนนิสชีเพิ่งซื้อ่ไป
<laughs> ไม มันก็มีแล้วก็ต้องมีอีก
โอ้โห ซื้อทุกอาทิตย์เลย
แล้วสายสปอร์ตอย่างเฟิร์สล่ะ อ่า
ของผมเหรอฮะ ผมรออันเก่าพังก่อนแล้วค่อยมาซื้อใหม่เพราะว่าผมก็เพิ่งซื้อไปเหมือนกันครับ
โอ้โห
เอ
โอ
ผม
อ้ ส่วนใหญ่หนูซื้ออะไรลูก
ล่าสุดซื้อไม้แบตไปสองไม้ครับผม แล้วก็ซื้อกางเกงกีฬา
อืม อืมซึ่งโดยปกติเฟิร์สออกกำลังกายแบบเล่นกีฬาไหม
เล่นครับอย่างเมื่อวานผมเพิ่งไปตีแบตมาเลย
ว้าว
เฮ้ย
ที่แบตเลยเหรอ
เอ้า
<laughs>
ก็บอกแล้วว่าจะไปตี
ในรอบกี่ปี
น่าจะประมาณ3 เดือนได้
ว้าว
อุ้ยเออก็แปลว่าจริงๆก็เป็นคนสายออกกำลังกายอยู
ใช่
่
3 เดือนนานไหมก็นานอยู่ <laughs> ครับ
เอาอยู่ ก็นานอยู่
เออ
ผม
แปลว่าจริงๆก็คือทั้งคู่เป็นแบบชอบออกกำลังกาย
โอ้ยออกเลยครับ
ใช่ครับ
เออ
ออก <laughs> ออกเลย
ออกเลยเหรอโอ้จริงป่ะจริงป่ะโดยปกติเขาออกกำลังกายป่ะ
ออกเลย ไม่ถ้าช่วงก่อนช่วงที่แบบยังพอมีเวลาก็จะแบบเขาจะไปตีแบดบ่อยอะไรเงี้ย
เออ
ใช่
ใช่ครับ
อืมอ่ะแล้วฝากเชิญชวนแฟนๆนิดนึงที่แบบเขาชอบแบบกีฬาเหมือนเรา
อืม อ่ะน้องเฟิร์ส
ครับผมก็ สำหรับใครที่แบบว่า
อ่า
ชื่นชอบกีฬาหรือแบบอาจจะไม่ต้องชอบก็ได้ซื้ออาจจะซื้อไปแบบว่าซื้อไปถ่ายรูป ซื้อไปสมมติใครชอบเล่นแบดเหมือน
<laughs> ดูดี
เพราะจริงๆ
ผมอ่ะ
ดูเป็นของขวัญ
รองเท้าเราสามารถใส่ได้เออ
ใช่สมมติอ่ะซื้อชุดซื้อกางเกงรองเท้า
อืม อืม
ไม้แบต
อืม
ซื้อไปซื้อไปก่อนไปถึงสนามก่อนแล้วตีไม่ตีค่อยว่ากัน
อืม ถ่ายรูปก่อน
อย่างน้อยเราได้รูป
ถ่ายรูปก่อน
อ๋อถ้าอุปกรณ์เราสวย
เรารูปมันจะดูดีครับ
รูปสวย
นี่ซึ่งซูเปอร์สปอร์ตนี่คือมีครบ
<laughs> มีครบ
เออ
จบทุกอย่างจริง
อืมครับผม
เออ แต่จริงๆเฟิร์สบอกว่าเพิ่งซื้อไปแต่เราซื้อได้อีกเพราะถ้าเรามีคนจ่ายเงิน
ๆผมว่าอยากจริงผมอยากซื้อลูกบาสด้วย
ว้าวเอาไปทำไมลูกบาส
เออ
เอาไป
ถ่ายรูป
เอาถ่ายรูป
เออ
ถ่ายรูป
เออ
ใช่
อ่ะเห็นป่ะเพราะ
นี่ผมอยู่อย่างงี้
เออ <laughs>
เออ
ไม่รู้รูปมีรูปพี่ด้วย
เอ๊ะ
มีรูป
อันนี้รูปผมเนี่ย
ครับผม
อ่ะพี่เติ้ลล่ะคะ
ผมก็ฝากสำหรับใครที่แบบอยากได้อุปกรณ์กีฬาหรือว่าแบบ มันมีหลายอย่างมากเลยคือ
อ่า
<laughs> ผมเดินแล้วมันเพลินมากคิดว่าทุกคนแบบมาแล้วอยากได้อุปกรณ์เราเล่นกีฬาอะไรมาที่นี่คือมีหมดแน่นอนที่ซูเปอร์สปอร์ต
จริง
อืม
จริงครับ
อยากซื้อไม้กอล์ฟให้ใครไหมเฟิร์ส
อุ้ยดีเลยผมอยากได้ใหม่พอดีอยากได้ชุดใหม่พอดี
เพิ่งซื้อไปโอ้โหนับวันได้เลย เอาไปทำอะไร
<laughs> มีแล้วมันต้องมีอีก
ไอ้ที่เพิ่งเอาไปอ่ะใช้หรือยัง
ไม่ ไม้มันมีเปลี่ยนใหม่ตลอดมีรุ่น
มีเวลาไปตีด้วยเหรอ แล้ว
limited มา
ไอ้ที่ซื้อไปล่าสุดไปตีแล้วเหรอ
ยังไม่ตี
น่ะ
มีไว้ก่อนดีกว่าไม่มี
เพิ่งได้ไปยังไม่ทันได้ใช้เลยอันที่เพิ่งซื้อไปล่าสุดจะเอามาอีกแล้ว
อ้าว
ไม่แต่
ได้มี
มันต้องมีหลายอันไงชุดกอล์ฟมันต้องมีหลายมันต้องมีหลายอัน
เออไม้กอล์ฟอะรู้เปล่าลูกมันต้องมีเออ
ว่ามีหลายชุด
อันนี้มันก็หลายเกิน
<laughs> เออเอออันนี้ได้อันนี้ได้เออเออ
ได้นะที่พี่ติดเสื้อได้
โอ้โหไม้กอล์ฟมีเยอะแล้วเอาอย่างอื่นบ้างไม่ได้หรอ
อ๋อเฮ้ยเปิดทางเฮ้ยเปิดทางเปิดทางเปิดทาง
อ้าววิเปิดทางนะ
ฮะ
ได้เดี๋ยวพี่ไปดูอย่างอื่นเดี๋ยวไม่
อะไรอ่ะลูกกงลูกกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ย
ลูกกอล์ฟพี่มีเต็มเลย พี่มีเยอะมาก
อ๋อคือไม่เอา เอาคือจะซื้อให้ไม่เอา
เอาเป็นไม้กอล์ฟแทน
ก็ไม้กอล์ฟก็มีเต็มเลย
เอาเป็นถุงไหมพี่เปิ้ลพี่เติ้ลเอาเป็นถุงใส่ไม้กอล์ฟไหม
ถุงก็ได้นะเป็นกระเป๋าก็ได้
กระเป๋าก็มีเพิ่งซื้อไปครับ
<laughs> มีหมดแล้วผมมีหมดแล้ว ครับผม
ไม่แปลกไม่แปลก
ก็มีหมดเดี๋ยวครบยังใหม่อยู่เลยทุกอย่าง
ฮะ
อะไรวะมาเถียงเรื่องอะไรนะมาเถียงเรื่องอะไรนะ
<laughs>
อ่ะ
ครับ
ได้ครับ
เออ
ผม
อ่ะเป็นไงบ้างคะหายเหนื่อยหรือยังคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
โอ้ยหายจริงๆเสร็จคอนเสิร์ตนั้นคือผมหายเหนื่อยเลยเพราะผมป๊อกไปแบบทั้งวัน
ปอก
ป๊อก
ตื่นกี่โมงคะพอวันรุ่งขึ้น
ผมเหรอน่าจะ2 3 4 โมงเรามารอบหนึ่งแล้วก็ หลับต่อ
4 โมงเช้าหรือ4 โมงเย็น
4 โมงเย็น <laughs> เพราะกว่าจะนอน
เออ
ใช่คืนนั้นแบบหลังจากเสร็จคอนเสิร์ตก็กว่าจะนอนจำไม่ได้น่าจะประมาณตี 4ตี 5ประมาณนั้นแล้วก็หลับยาวเลยเพราะเพลินไปหน่อย
อืม อ่ะเฟิร์สล่ะคะเฟิร์ส
โอ้ยผมหายเหนื่อยตั้งแต่บนคอนแล้วแบบเห็นกำลังใจจากทุกคนไง
ว้าย ว้าว
แต่วันนั้นผมนอนไปนิดเดียวเองอะวันหลังจบอะนอนประมาณแบบ5
อืม
ชั่วโมง มันตื่นเอง
โอ้มันเหมือนไอ้เนี่ยนะ
ใช่มันชินไงตื่นมากินครับ
แล้วทำไมต่อ
ตื่นมากินแล้วก็ดูการ์ตูน แล้วก็ออกไปกินข้าวกับที่บ้าน
นึกว่า เออนึกว่าตื่นมาร้องไห้หลังจากที่วันอาทิตย์ไม่ได้ร้องอะไรอย่างเงี้ย
ผมเคยร้องไห้เหรอฮะ
เออ
ผมไม่เคยร้องครับ มีเหรอฮะ
วันนั้นอะ
อันนั้นไม่ใช่ผมครับ
วันนั้นอะสิ่งที่พี่อยากรู้คือพูดอะไรอะพอร้องไปฟังไม่รู้เรื่อง อ่ะเราพูดอีกประโยคที่เขาพูดเออ
จริงพูดอะไร พูดอะไรนะ
เอา
วันนั้นอะพูดอะไรตอนร้องไห้อะ
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ
<laughs>
ไปฟังไหมว่าเออตอนนั้นเราพูดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
นั่นความในใจ
ด้วยความเต็มใจ
เออ พอได้เห็นภาพตัวเองร้องไห้เต็มโซเชียลเนี่ย อารมณ์เป็นยังไงเฟิร์ส
โหไม่กล้าดูแบบมันขี้มูกมันยืดอะครับผม
<chuckles>
ผมก็เลยแบบว่า <chuckles> อาจจะข้ามไป
เออ
ไม่เห็นเลยเหรอไม่เห็นเลยเหรอ
ทำไมอะ
เห็น <chuckles> เห็นแต่แบบว่าก็ดูแบบ นิดนึง
เพราะจริงๆเหมือนเฟิร์สเองก็บิวมาตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์แล้วนะยังแซวพี่เติ้ลบอกว่าพี่เติ้ลอย่าลืมเอา เอาทิชชู่ไป
ใช่
ผมบิวเหรอฮะ
เออ
แต่ว่าเขานั่นแหละเขามีความสุขเขาก็เลยร้องไห้
อ๋อใช่ใช่
เออ
มีความสุข
เออ แต่ว่าคือแบบได้เช็ค feedback อะไรต่างๆจากแฟนๆบ้างไหมคะ
โอ้เช็คเช็คครับผม
พอได้เช็คแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับผมดีใจที่แบบมีคนมาแบบให้ feedback เยอะเลยใช่ครับผมแบบบางคนก็มาชมบางคนอาจจะแบบเออก็มาแนะนำว่าแบบเอออะไรควรปรับปรุงอะไรเงี้ยเราก็แบบรับฟังตลอดแบบ
อืม อืม อืม
ถ้ามีรอบหน้าเราก็จะปรับปรุงแน่นอนเราก็จะพยายามแบบ ทำให้แบบมันพยายามทำให้มันออกมาดีที่สุด
อืม
จะทำให้ดีกว่าเดิมครับผม
พี่เติ้ลล่ะ
ครับผมก็ดู feedback ทั้งหมดแหละครับก็มีทั้งชมมีทั้งชอบไม่ชอบครับผมก็อันไหนที่แบบว่าชมมันก็ทำให้เราแบบว่ามันเป็นกำลังใจให้เราแบบเออเราที่เราตั้งใจที่เราทำไปในคอนเสิร์ตทั้งหมดมันเหมือนแบบมันหายเหนื่อยเลยอะไรเงี้ยพอแบบคนดูแล้วแบบ
อืม
happy อะไรเงี้ยส่วนใน part ที่ในหลายๆ part ที่เออหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันยังดีได้อีกดีได้กว่านี้อะไรเงี้ยเราก็จะเอาตรงนั้นน่ะไปพัฒนาใช่
ซึ่งหลายคน
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่คนแบบว่าพูดกันก็คือที่แบบพี่เติ้ลแบบดูแลน้อง
อาครับผม
เขาบอกว่าพี่เติ้ลเป็นคนคนเดียวเลยในโลกยังไงบ้าง
<chuckles> ขำอะไรอ่ะ
อ้าวปากครับ
<chuckles>
เอาแล้วทำไมต้องขึ้นเสียงอ่ะ
ไม่ได้ขึ้นไม่เราก็แบบก็ยิ่งเราดูแลน้องอย่างเงี้ยมันปกติอยู่แล้วแต่หลายๆคนบางทีอาจจะไม่ได้เห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงเราก็เป็นแบบนี้กันอยู่แล้วมาตลอดอะไรเงี้ยใช่
ตอนนั้น ตอนนั้นกลัวไหมลูกเพราะหนูขึ้น
ที่ขึ้นเครนใช่ไหมกลัวครับเพราะว่าแบบด้วยตัวเครนแบบเล็กอะแล้วแบบ
เออ เออ
มองลงมาแล้วมันแบบค่อนข้างสูงนิดนึง
อืมคือหนูรู้ตัวก่อนว่าแบบจะต้องมีแบบซีนอะไรแบบนี้
นี่ก็รู้อะแต่ว่าไม่รู้ว่าเครนมันเล็ก
รู้รู้รู้
<chuckles> ใช่รู้ว่าต้องขึ้นเครนแบบโอ้พี่เขาก็บอกว่าแบบเออเพลงนี้ขึ้นเครนนะอะไรเงี้ยใช่แต่แบบ โอ้พอไปขึ้นจริงเราก็ไม่คิดว่าเราจะกลัวขนาดนั้นใช่ใช่
ขอโทษนะหนู เออเออหนูไม่ได้ซ้อมก่อนหมายถึงว่าแบบคือไม่ได้แบบไปลองก่อนว่าแบบความสูงมันประมาณไหนหรือว่าตัวเคนมันประมาณไหน
เราได้ลองแบบ อันที่มันอยู่บน main stage แต่เราไม่ได้ลองอันที่มันอยู่แบบข้าง
แบบยกขึ้น
อา
ๆใช่ใช่ครับผม
อ๋อคือ ตัวที่เป็นบนเวทีเรา
ใช่อันนั้นน่ะ
ได้ลองแต่
ใช่ๆอัน
ลอง
ว่าไอ้ตัวที่แบบว่าอันเนี้ยคือไม่ได้ลอง
นั้นน่ะ ใช่ๆๆ
ใช่ใช่
อ๋อ พี่พี่ต้อง
แล้วพอแบบว่าเราแบบกลัวแล้วแบบพอพี่เติ้ลเขาแบบดูแลแล้วเราแบบดีขึ้นยังไง
โหจริงๆก็แค่พี่เติ้ลแบบหันมามองเราก็แบบ ก็มันก็อุ่นใจขึ้นแล้วครับเอาจริงๆแบบ
เออ
ครับผม
แล้วพี่เติ้ลเขาก็รู้นะว่าแบบเออผมกลัวอะไรเงี้ยเขาก็แบบหันมาเลยอันนี้ก็แบบ
พี่เฟิร์สกลัวความสูงอยู่แล้วปะหรือว่าแค่แบบเราไม่ชอบ
ไม่จริงๆไม่กลัว
โอ้ย
ไม่กลัว อ่ะมันก็ มันแล้วแต่ว่ามันความสูงแบบไหนถ้ามันเป็นความสูงที่แบบ เรียกว่ายังไงดีถ้าเราแบบขึ้นตึกสูงอะไรเงี้ยก็ได้อยู่แต่ถ้าแบบมันเป็นแบบเครนแบบเนี้ยเราก็มันก็มีแบบกึกกึกแงไง
ได้อยู่ มันสั่น อ๋อ
อ๋อมันมีเคลื่อนไหว
มันมีแบบใช่ใช่
เออ
ครับผม
พี่เติ้ลน้องบอกไหมคะว่าอ้าวไปไหนนะรอ
ครับผมอ๋อเปล่าครับ
<laughs> บอกว่า พี่เติ้ลแบบน้องบอกไหมคะว่าแบบเออกลัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเราสัมผัสได้
จริงๆคือเราสัมผัสได้จากแบบอาการเขาแบบสีหน้าเขาว่าแบบเออเขาแบบกลัวอะไรตอนนั้นแต่ว่าตัวเต้นเองตัวเต้นก็กลัวเต้นเป็นคนกลัวความสูงมาก
เออ เอาจริงเหรอ
จริงเลย
เอาจริงพี่ต้นกลัวกับผมอีก
เต้นก็กลัวน้องอีก
จริงเหรอ
ใช่ครับเต้นไปเล่นแบบเวลาขึ้นแบบตึกสูงๆอะไรเงี้ยแล้วแบบมีรอบหนึ่งที่ตอนนั้นที่ไปซัปโปโรกันนะแล้วที่ไปไอ้ซัปโปโรทาวเวอร์เต้นยังไม่กล้ายืนติดกระจกเลยเพราะว่ามันแบบมันมองไปแล้วมันก็เป็นแบบมันไอ้นี่เลยแต่น้องเขาก็กล้ายืนนะแต่
เออ เออมันจะไปข้าง เออ เออ
ยืนได้ยืนได้
แบบ ใช่แต่วันนั้นอ่ะเต้นก็กลัวแต่แค่แบบว่าเออเห็นน้องกลัวเราก็ไม่อยากแบบกลัวไปเพราะเดี๋ยวน้องขึ้นไปแล้วแบบไม่รู้สึกปลอดภัยตอนอยู่กับเราอะไร
แต่ทั้งคอนเสิร์ตคุณขึ้นเยอะมากเลยนะ
ใช่ฮะ นั่นแหละผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ผมต้องทำเป็นไม่กลัว
อืม
ไม่แต่เฟิร์สรู้ไหมอะว่าเติ้ลกลัวเฟิร์สรู้ไหมคะว่าพี่เติ้ลกลัว
แต่ในใจก็นิดนึง
อืม
แล้วรู้ไหมครับว่าพี่เต้นกลัว
เออ
รู้ครับผมก็นั่นแหละจริงๆผมตอนที่ผมหันไปผมก็อยากจะบอกพี่เติ้ลเหมือนกันว่าไม่ต้องกลัวนะแต่ว่า
เหรอ <laughs>
ผม
แป๊บนึงนะ อยากปลอบเขาแต่
แต่ว่าผมก็ไม่ไหวไง
อ๋อ
ผมแบบว่า
โถ
คือเหมือนในหัวผมตีนอยู่พี่เติ้ลไม่ต้องกลัวนะกับพี่เติ้ลช่วยด้วย
แล้วเลือกอะไรอะไรชนะ
พี่เติ้ลช่วยด้วย <laughs> มันแสดงออกมาเลย
ครับผม
เออแต่ว่าคือแบบอะถ้าพูดกันตรงๆคือหลายคนก็บอกว่าคอนเสิร์ตนี้ค่อนข้างมีข้อผิดพลาดทางเทคนิค
อืม อืมอืมอืม
เยอะเหมือนกันเราได้รับ
อืม
feedback ไหมคะว่าแบบเออ
ได้ก็ได้รับ
อืม
feedback ครับถ้าแบบในเรื่องแบบเทคนิคนู่นนี่นั่นผมอันเนี้ยก็
อืม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าแบบเรื่องถ้าเป็นเรื่องโชว์ของพวกเราเองที่มันอาจจะมีการแบบ
อืม
อืม
ผิดพลาดเต้นพลาดบ้างหรืออาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยอาจจะเป็นแบบ อาจจะเราอาจจะ
ด้วยความที่มันแบบตื่นเต้นอะไรอย่างงี้ด้วยใช่แล้วมันแบบ
ก็ด้วยความที่แบบเวลาตื่นเต้นด้วยมันเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยอะไรเงี้ยมันอาจจะทำดีที่สุดสำหรับเราแล้วแหละแต่มันอาจจะยังไม่ perfect
ใช่เพราะด้วยความที่มันแบบเวทีมันคือ
อืม
Impact ไงครับแล้วมันแบบกดดันมากๆแบบคือเราอาจจะแบบโดนคาดหวังจากแบบพี่ๆแบบหลายๆคนอะไรเงี้ยมันรวมถึงแบบพี่ๆแบบนอกด้อมด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เราก็แบบกลัวว่าแบบเออถ้าเราทำไม่ดีขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วแบบความกลัวนั้นมันก็เลยแบบเออเอามาแสดงออกบนเวทีแบบนั้นมันก็อาจจะเป็นแบบจุดที่ทำให้เราแบบผิดพลาดได้
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
มันมี point หนึ่งที่ถูกพูดถึงคือเรื่องไม
ครับ ถ้าไม่
ค์ของพี่เติ้ลเออพี่เติ้ลสัมผัสว่าไมค์มันมีปัญหา
ครับ มันมีปัญหาตอนจริงๆตั้งแต่วันที่17เลยครับตอนแรก2เพลงแรกเลยเพราะว่าตอนแรกร้องไปมันไมค์ยังโอเคอยู่แต่พอเริ่มตอนช่วง talk อะมันเริ่มได้ยินสัญญาณแบบขาดๆหายๆแบบ
อืม
ชัดขึ้นเพราะว่ามันเหมือนเขาบอกว่าตรงตูดอะครับตรงตูดของนั่นน่ะครับไม่แน่ใจมันสัญญาณมันเหมือนแบบ มันเหมือนมีปัญหาซึ่ง จริงๆเขาบอกว่าด้วยสเกลที่มันใหญ่มากๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอมันชุบของไมค์แต่มันเหมือนชุบโครเมียมอะไรสักอย่างหนึ่งครับแล้วพอมันใช่แล้วไมค์เราไมค์รวมกับไมค์กับเครื่องแบบรับอะไรหลายๆอย่างสัญญาณมันก็
อืม อาใช่ๆๆแล้วแบบเหมือนทำให้สัญญาณ
มันใช้เยอะเนอะตัวนั้น
เลยแบบใช่มันเยอะมันก็เลยแบบอันนั้นเราก็เลยแก้ปัญหาโดยการ ใช้ไมค์ของอันนี้ไปเลยใช้ไมค์ของทีม sound ไปเลยอะไรเงี้ยเพื่อ
อืม
อ๋อก็คือมีการเปลี่ยนใหม่ตั้งแต่วันที่
แก้ปัญหาไป เปลี่ยนตั้งแต่2โชว์แรกเลยครับพอ2โชว์แรกเสร็จผมเขาก็แบบถามเราว่าแบบเอออยากเปลี่ยนไหมเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากโชว์ต่อให้มันได้ดีที่สุดให้มันไม่เกิดข้อติดขัดก็เลยเราก็ตัดสินใจเปลี่ยนเป็นไมค์นั้นดีกว่าแต่ว่าก็ใช้หัวอัน
เออ อืม
เนี่ยหัวไม้
ของไมค์เรา
อ๋อก็คือพอเกิดปัญหาวันที่17
<chuckles> แฮ่ๆ
ครับ
เราก็มีการเปลี่ยนไมค์แล้ววันที่18ก็คือใช้ไมค์ที่เป็นของสาวใช่ปะ
ใช่ ใช่จริงๆใช้ตั้งแต่โชว์หลังโชว์ที่2เลยครับเพราะว่าไม่อยากให้แบบเพราะหลังจากนั้นมันก็ต้องมีร้องต่อโชว์อีกหลายชั่วโมงอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม
ลอง
อืม
ใช่
แต่ตอนนี้เอาไปจัดการเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วได้มาเรียบร้อยแล้ว
fail ไหมคะเพราะแบบว่ามัน Impact ครั้งแรกเนาะแล้วเราก็ดูแบบทุ่มเทกับมันมากแต่แบบ
ฮะ ก็
feedback มาแบบเออค่อนข้างแบบเยอะเหมือนกัน
อาจริงก็มีถามว่า fail ไหมก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่ามันก็มีแบบหลายๆคนที่แบบชมเราอะไรเราก็แบบมันก็เหมือนตรงนั้นน่ะมันก็เป็นแรงที่ทำให้เราแบบเออหายเหนื่อยด้วยมันเป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วน part ที่แบบว่าอาจจะมีคนติบ้างอะไรเงี้ยเราก็ ด้วยความที่เราก็ไม่สามารถไปบังคับให้ใครมาชอบทุกโชว์ของเราได้หรือแบบเพลงที่เราร้องได้อะไรเราก็เข้าใจใน part ที่เขาแบบติอันไหนที่แบบถ้าติเพื่อให้เราแบบพัฒนาขึ้นอันเนี้ยเราเก็บมาพัฒนาแน่นอนส่วนอันไหนแบบอาจจะ แค่ อยากติไปอย่างงั้นหรืออะไรเงี้ยแล้วบางทีเราก็พยายามปล่อยวางเพราะว่าบางทีเราก็ไปอย่างที่บอกครับเราให้ทุกคนมาชอบโชว์ของเราไม่ได้เลย
เฟิร์สกลัว Impact ไปเลยไหมลูก
โอ๊ย
หรือว่าเอ้ยเดี๋ยว
อืมไม่กลัวครับไม่กลัวครับผมก็แค่แบบคราวหน้าผมก็จะพยายามให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
เจอแน่คราวหน้า อืม
แต่ตอนนี้หลาย ๆ คนก็ยังจำภาพที่ถอดเสื้อปุ๋ยอยู่
อา
ยังไงคะเออ
<chuckles> ก็นั่นแหละครับก็อยากให้เป็นโชว์ที่แบบทำให้ทุกคนแบบหัวเราะใช่เพราะว่าแบบ คือด้วยตัวละครแบบมันลิงก์กับตัวละครเจตนาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออก็เป็นเพลงที่เราอยากเอามาร้องให้ทุกคนฟังแทนเจตนา
เราดูชอบเนาะในเสื้อนั้นนะ
ชุดเราดีไซน์
อ๋อ โอ้โอ้โฮชอบเลยครับ
คืออะไรอะไรเยอะกว่ากันซ้อมเต้นหรือดีไซน์ชุด
โอ๊ยนี่ดีไซน์ชุดคือผมมีภาพในหัวไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับว่าถ้าผมร้องเพลงเนี้ยผมจะแต่งแบบนี้
ทำไมไม่ชวนเขาแต่งด้วยอ่ะ พี่อยากเห็นมากว่าถ้าเขาใส่
โชว์ไหนนะ
เสื้อปุ๋ยอะที่อยากเห็นเขาว่าถ้าเขาใส่จะเป็นยังไง
ผม
อา
น่าจะ
จจะดูดีนะ
ดูดีเหรอ
ลองไหมยังเก็บไว้ปะเสื้อยังเก็บไว้ปะ
อ่ะพี่เติ้ล มีครับก็ทั้งสีน้ำเงินทั้งสีส้มเลยแต่พี่เติ้ลชอบสีอะไรอ่ะอาจจะไปหา
เออ
<laughs>
สีเขียวไหม
จะแบ่งเหรอจะแบ่งเหรอปอ
ทำไมไม่ถามว่าพี่เติ้ลจะใส่ไหมพี่เติ้ลชอบไหมทำไมต้องถามว่าพี่ชอบสีอะไร
อ่า
มันหมายถึงว่าไม่มีโอกาสเลือกว่าจะใส่หรือไม่ใส่
ลองลอง
อ๋อ
ลองลองลอง
เข้าใจนะโอเค
ต้องเลือกว่าสีอะไร
ลองลอง
เออหมายถึงว่าคำตอบคือใส่สีอะไรเออ
ต้องลอง ใส่สีไหน
ดูดีนะพี่เติ้ลเอา
อ่ะเลือกเลยใส่
เลือกเลยค่ะเลือก
จริง
สีอะไร
เลยค่ะ
สีไหนเหรอ จริงผมว่าผมน่าจะใส่ได้ทั้งสองสี
เอ้ย
ได้หมดพี่ได้หมด พี่ไม่ติดอยู่แล้ว
สีส้มเฟิร์สเฟิร์ส
เอ้าไม่ติดอยู่แล้ว
เฟิร์ส
<laughs>
แต่โอ้พี่เติ้ลอาจจะเหมาะสีส้มนะ
เออ
ได้หมดเลยพี่ไม่ติด
แล้วกางเกงอยากใส่นะ กางเกงอยากใส่แบบไหนเป็น feel ไหน
ขายาวได้ไหม
ขายาวเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้พี่เติ้ลไม่ได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
มันดูไม่เข้าคอนเซปต์มันดูไม่เข้าคอนเซปต์
ผมได้ถ้ามีโอกาสผมใส่ให้ได้อยู่แล้วขาสั้น
นี่ขาดขาดไหมล่ะเป็น feel แบบ
ขาดด้วย
อืม เอาเสื้อเปื้อนด้วยไหม
มันมี
เดี๋ยวผมเอาไปทำเปื้อนเปื้อนให้
อาจจะ
วาเลนไทน์เนี้ยคนอื่นเขาอาจจะแบบว่าอะไรนะใส่ชุดคู่แบบที่เป็นแบบน่ารักน่ารักไปเลยนี่
อ่า อ๋อ
เราใส่ชุดคู่นี้
เป็นชุดปุ๋ยคู่เหรอฮะ
เออเฟิร์สเชื่อพี่เออ
อ๋อคนหนึ่งส้มคนหนึ่งน้ำเงินนะฮะ
เออได้ไหม
เราเสื้อเป็นหน้าผมละฮะ
เออเฟิร์ส
โอ้โห
เออ
เฟิร์สรับพิจารณาไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยน QR code แป๊บนึงเพื่อมีคนโอน ผมตอนนี้เป็น QR code IG อยู่เดี๋ยวผมเป็น QR code บัญชีผมเลย
ทำไมอ่ะ
งั้นเราต้องใส่แต่ตรุษจีนป่ะ
<laughs> รอเล่น รอเล่นรอเล่น
ก็นี่ไงเพราะว่าพอพี่จะถามวาเลนไทน์เออ เป็นวาเลนไทน์เป็นแบบนี้ก็ดีนะเอาป่ะ
ก็ดูดีนะฮะ
เออลองไหมเฟิร์ส แล้วก็ลองเต้นเพลงนี้
เพลงอะไรฮะผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยโอ้โห
โอ้ มันวาเลนไทน์ร้องผู้บ่าวสปุ๋ยอะฮะ
เออ
โอ้
ดูดีนะผมว่า
ไอ
อันนี้ไง
เอาพี่ต้นยอม
เอา
อ่ะ
แล้วนะพี่ต้นยอมแล้วนะ
เราพี่เติ้ลยอมละพี่รอเลยเนี่ยรอเลย
ครับผมรอด้วย
เออรอเลยเนี่ยคาดหวังมาก จะรอนะพี่เติ้ล
เอาจริงไหมเนี่ยพี่เติ้ล
ฮะ
ดูดีจริงไหมเนี่ย
ดูดีจริงหรือเปล่านี้ไม่รู้เลย
เอา
ไม่เป็นไรเรารอไปก่อน
แต่ใส่เนาะแต่ใส่ได้
ครับผม
เราไปก่อน
แต่ยอมใส่วาเลนไทน์รอเลย
ใส่ได้ อะไรฮะ
วาเลนไทน์นี้รอเลยรอเลย
มาทางนี้รอเลย
กล้าใส่หรือเปล่าก่อนเอางี้
กล้าใส่เดี๋ยวใส่ก่อนมาไทยก็ได้
เออ
เดี๋ยวผมไปหยิบมาเลย
มีที่ไหนแล้วที่นี่ไม่มีขาย
ไม่ใช่หมายถึงแบบกลับไปหยิบมาเลย
อ่ะให้ฝากนิดนึงว่าแบบใครที่จะมาแบบช้อปปิ้งยังไงเอออ่ะฝากช้อปปิ้งหน่อยที่ซูเปอร์สปอร์ต
อ๋อ ครับ ฮะ ช้อปปิ้งยังไง
ครับผมก็สำหรับใครที่
ช็อปไม่ต้องช้อปปิ้งเสื้อปุ๋ยเพราะเสื้อปุ๋ยมีแล้ว
มองหาเสื้อปุ๋ย
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ใครที่แบบว่ามองหาแบบอุปกรณ์กีฬาหรือแบบจริงๆเขาไม่ได้มีแค่อุปกรณ์กีฬานะเขายังมีแบบรองเท้าแบบลำลองชุดลำลองใดๆแล้วเขาแบบมีโปรโมชั่นเยอะด้วยจริงแบบอย่างผมเป็นคนตีแบดเงี้ยก็มีทั้งไม้แบดมีทั้งเอ็นมีทั้งแบบกิฟต์อะไรเงี้ยคือ
อือหือ อือหือ โอ้โห ถูกต้อง โอ้โห โอ้โห
ครบจริงๆ
ครบมาก พี่ช่วยเสริมพี่
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นลูกคู่ช่วยเสริม
นั่นเลยครับผมก็ใครที่แบบมองหาอุปกรณ์กีฬาก็สามารถมาเดินวนในนี้ได้เลยเชื่อว่า
อืม
กลับไปคือแบบได้ครบทุกอย่างแน่นอน
จริง
เออ
ครับผมนะครับผม
อ่า เมื่อกี้นักแบดเขาพูดไปแล้วนักกอล์ฟมาคะ
ครับ ครับผม
งานกอล์ฟยังไง
เออ
ก็
มีไม้มีลูกมีอะไรอีก
มีครบทุกอย่างเลยสำหรับใครที่แบบว่าออกกำลังกายจริงๆไม่ว่าไม่ใช่แต่กอล์ฟคืออะไรก็ได้
อืม อ่ะอย่างบอลมีไหม
บอลนี่มี
บาส
บาสนี่โอ้โหเยอะ
ปิงปอง
ปิงปองนี่หาได้ง่ายมากในช็อป
โอ้โหแล้วเทนนิส
เทนนิสนี่เมื่อกี้พี่เดินผ่านคนหลายสีเยอะมากเลยนะ
โอ้โหแล้วฟุตบอลนี่มีไหม
ไปแล้วฟุตบอลไปแล้วไปแล้วฟุตบอลไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
ก็ทุกกีฬาแหละครับทุกกีฬาถ้าใครอยากแบบว่าอยากได้อุปกรณ์กีฬาอะไรก็ตามหรือว่าเสื้อผ้าหน้าผม
ขอโทษนะ ทุกกีฬา
หน้าอะไร
หน้าผมด้วยเหรอ
แป๊บนึงนะหน้าผมคืออะไร
อาจจะยัง
หมวก
หมวกอะไร
อ๋
ก็ซื้อหมวก
หมวกอาจจะมีหน้าก็อาจจะเป็นแว่
อหน้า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 เอาแว่น
แว่น
นตาว่าย
เอาแว่นเออ
แว่นต
น้ำ
หมวกหน้าอ่ะ
า อยู่บริเวณหน้ามีทั้งหมดลงไปถึงตรงส่วนเท้าเลย
อ่า อ่า
มีหมดเลยครบ
อืม
อุปกรณ์กีฬาอะไรครับผมสามารถช็อปได้โปรโมชั่นเยอะ
เป็น feel นั้นไป ครับ
เออ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมว่าจะขอผมจะขอเขาเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่เติ้ล เออ
ขอเลยเหรอ
ขอโปรโมชั่นขอโปรโมชั่นโอ้เราไม่จะไป
อ๋อขอโปร มีลดไหม10%อะไรเงี้ยอืม
10% 5% พอแล้ว
เออ
อ่ะ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เอา
ครับ
ครับ
เอา
อัปเดตงานก่อน
ผม
ขออัปเดตงาน
อัปเดตงานอัปเดตงานเลย
เออของเรา
ครับผมอัปเดตงานครับผมก็
อัปเดตงาน
อัปเดตงาน
อัปเดตงานแล้ว
ปีนี้ก็มีเขมจิราต้องรอด Special EP ครับผมก็เราตอนนี้เราก็แบบเหมือนจะได้
อืม
plan มาแล้วแหละครับผมก็มี
มองหน้าไหม
<laughs> เราก็เมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่าก็ฝากแบบทุกคนที่รอก็ อยากให้รอกันอยู่ด้วยกันก่อนครับผมอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนครับผม
อืม
อีกไม่นานอีกไม่นานครับแล้วก็เดี๋ยวมีผลงานอะไรแบบว่าพิเศษพิเศษออกมา
ครับ
line up เหรอหมายถึง
แน่นอน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
line up จะมีเราเหรอ
จริงเหรอผมไม่รู้เหมือนกัน
อีกไม่นานคือเมื่อไหร่อ่ะ
line up คืออะไรอ่ะ
อีกไม่นานก็ไม่รู้เหมือนกันพูดไปก่อน
อีกนาน อีกไม่นานนี่คือมันดูเหมือนใกล้มากเลยนะ
มันดูเหมือนใกล้แต่ผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมพูดอะไรไม่ได้
เออ
ผมช่วงนี้ผมคุยกับพี่ออฟทุกวัน
เออพี่ออฟตอบว่าพี่ออฟตอบว่าอะ
พี่ออฟบอกพักมันมีปัญหานิดนึง
ก็เตือนว่าเออเติ้ลอย่าพูดนะอย่าพูด
หยอกหยอกหยอก
spoil นะเออ
หยอกหยอกหยอก
เออใช่พี่ออฟบอกใช่ไหมว่าพี่เติ้ลห้ามพูดแล้วเฟิร์สล่ะ
จริงครับพี่เติ้ลนี่คือชอบพูดมาก spoil อ่ะ
เออ special EP ยังไงเฟิร์ส
ยังไงฮะยังไงนะฮะ แต่เชื่อ EP ก็อีกไม่นานเกินรอครับ
อ่าอะไรมาก่อน
หมายถึงอะไรกับอะไรนะฮะ
กับยูทูบเบอร์
Special EP น่าจะมาก่อน
แล้วยูทูบเบอร์มาเมื่อไหร่
ยูทูบเบอร์อาจจะต่อ
ต่อเลยเหรอ
พยักหน้านี่คืออะไร
ดูหน้าไม่ได้
ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันครับ
อ่ะไม่ช่วยแล้วเหรอ
ครับผม
ครับ
แล้วได้คุยไหมได้คุยกับพี่ออฟไหม
มีครับ
อ่า บอกว่าได้คุยกับพี่ออฟพี่ออฟบอกว่าบอกเฟิร์สบอกว่า
คุยกันครับทุกวัน
พี่อ๊อฟ
ช่วง
ไม่บอกอะไรครับพี่อ๊อฟ <laughs> ก็บอกไม่บอกอะไรผมเพราะว่าผมแบบไม่เคยหลุดไงอะไรแบบเนี้ย
เออ
ใช่ครับ แล้วคนหลุดส่วนมากเป็นพี่เติ้ล
อ๋อโอเคสบายใจเนาะ
เรื่องแบบหลุด
อ่า
หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะออกงานพร้อมกันสามคนพ่อแม่ลูก
สามคนลูก
อุ้ยอยากเหมือนกันอยากเหมือนกัน
ลูกลูกลูกยัง
อุ้ย
จ้างได้เลย ครับผู้ใหญ่
เรนนี่ทำอะไรได้
เรนนี่ทำอะไรได้
ชีเลนอ่ะ
จ้างอ่ะจ้างให้เรนนี่ทำอะไร
อุ้ย ใช่เลยนะ
ชีเลน
ทำอะไรได้อ่ะลอง
โอ้ย
เรนนี่ทำอะไรได้มา
represent สิ
จริงๆชีเลนนี่ทำได้ทุกอย่างนะ
ชีเรนนี่
เออ
ชีเลนนี่คือเก่งเก่งเลยแหละเก่งกว่าเราเต้นนี่เก่งเลย
เต้นได้ไหม ร้องได้ไหม
โอ้โหสบาย
แสดง
แสดงง่ายเลย
ขายของ
ขายเก่งด้วย
โอ้โห
พูดได้แล้วคือพูดได้แล้ว
ครบเลย
พูดได้เก่งมาก
บนเวทีเขาพูดชาม
เออใช่ไหม
อ่ะจริงเหรอฮะ
เออวันนั้นน่ะ
อ๋ออ๋อใช่นะ
พี่เติ้ลทำไม่ได้อยู่บนเวทีกันนะ
อยู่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 ครับอยู่อยู่อยู่
เออบนเวทีเขาพูดชามเลยเนี่ยเออ
เขาพูดจามเขาพูดจาม จริงน่ารักน่ารักมาก
จริงเนี่ยแหละ
เออ
อ่ะถ่ายรูปหน่อยเจอมาชีเรนนี่
อ่ะชีเลนนี่ยังไงสิ
ก็
เอาเสียงบนเวทีอ่ะ
ใครที่
อ่ะเรนนี่ขายเองเลย
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เรนนี่นะคะ พี่พี่ สามารถจ้างงานหนูได้เลย
ไม่ไดี
เรนนี่เร่งเสียง volume หน่อยลูกเรนนี่
เย้ ขอโทษค่ะ พี่พี่สามารถจ้างงานหนูเรนนี่ได้เลยนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหนูเรนนี่พร้อมรับทุกงานค่ะ
อ๋อ
ระหว่างเลี้ยงเฟิร์สกับระหว่างเลี้ยงเฟิร์สกับเลี้ยงเรนนี่
ครับ
อันไหนยากกว่ากันพี่เติ้ล
เลี้ยงเฟิร์สกับอะไรน่าจะเป็นเฟิร์สครับเพราะเรนนี่เรียบร้อย
เอ้า
อ๋อ
โอ้โหโต
โอเค อ๋อ อ่ะแล้วปิดจบอันนี้เอาไปเคลียร์คดีกันเองโอเคขอบคุณ
ครับผม ครับผม ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ